มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบเงินและสิ่งของพระราชทานแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ที่บ้านเลขที่ 2 หมู่ที่ 2 ตำบลขยูง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญเงินและสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจที่บ้านเรือนเสียหายจากเพลิงไหม้ทั้งหลัง โดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีมอบเงินและสิ่งของพระราชทานให้แก่นายวานธรรมเนียมอายุ 69 ปี เป็นเจ้าของบ้าน ประกอบอาชีพเกษตรกร รายได้ครอบครัว 20,000 บาทต่อเดือน โดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2566 เวลา 6:50 น.ได้เกิดเหตุอัคคีภัยบริเวณบ้านเลขที่ 2 หมู่ที่ 2 ตำบลขยูง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษของนายว่านธรรมเนียม ได้รับความเสียหายทั้งหลังพร้อมทรัพย์สิน มูลค่าความเสียหายประมาณ 350,000 บาท โดยมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 1 ราย และบ้านเลขที่ 32 ได้รับความเสียหายบางส่วน ซึ่งการได้รับเงินและสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้นำความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้แก่ครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง โอกาสนี้หน่วยงานราชการและภาคเอกชนอาทิสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดศรีสะเกษโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 29 จังหวัดศรีสะเกษสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษชมรมนุ่งผ้าไทยใส่บาตรจังหวัดศรีสะเกษที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัยตลอดจนกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ร่วมมอบเงินและเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อช่วยบำรุงขวัญกำลังใจแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้ด้วยชัดชัยพรหมมาศถ่ายภาพ สุพิชัยหลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน